สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเป็นอีเวนต์การกลับมาอีกครั้งของจี้เครื่องรางทั้งกี่ชิ้นไม่รู้นะ เราไปดูกันในกิจกรรมนะครับ จี้เครื่องรางที่เข้ามาในวันนี้ก็มีหมวกกำแพงเหล็กนะครับ กับดัก spy หมีราชาโจรสลัดครับ ตุ๊กตาเนอวานา แล้วก็เป็นแกงแม่เหล็กคิกตั้ง แล้วก็หมวกกำแพงเหล็ก Black Edition แล้วก็กับดัก spy แบบ Black Edition ก็คือแบบสีดำนั่นเอง อันนี้จะสามารถหาได้จากการซื้อนะครับ เรามาดูที่วิธีการตามหาดีกว่านะ วิธีการตามหานะครับ เราอยากได้ลุ้นแสงแห่งเกียรติยศ X เนี่ย เราก็ต้องเอา Black Edition ทั้งสองชิ้นมาแลกนะ อันนี้แลกแล้ววัตถุดิบไม่หายไป เราไปดูความสามารถของออฟลุ้นแสงแห่งเกียรติยศ X กันดีกว่านะครับ ความสามารถของรุ้นนะครับ แสงแห่งเกียรติยศ X นะ ก็คือ อ่า มีอะไรบ้างนะ มีทั้งหมด สิบสอง อันเลยโหเยอะจัง ก็มีป้องกัน การโจมตีของฝ่ายตรงข้ามสลายการซื้อต่อ อันนี้ไม่ใช่ป้องกันดูดนะ อันนี้ป้องกันดูดไม่ได้นะครับ ป้องกันได้แค่การโจมตีเท่านั้นกับป้องกันการซื้อต่อก็คือป้ายแดงบ้าคลั่งอะนะ ก็ไม่มีใครเขาใช้ละใช่ไหม แล้วก็อันที่สองเป็นเมื่อสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มค่าพันทาง สองสี่แปด นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีออฟเบิ้ล ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีออฟตัดการ์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีออฟปิวไปนะ ปล่อยปิวไป อันนี้คือไกด์อ่ะ อืม เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่เราก็บังคับฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีออฟมุดหลุมดำนะ มุดหลุมดำไปยังพื้นที่ของเราเป็น สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครต้องการหมวกกำแพงเหล็ก เราก็ต้องตามหาวัตถุดิบอัญเชิญ อันนี้สามารถหาได้จากทั้งหมดเลยทั้งหน้าสุ่มฟรีเนียม พรีเมียมนะ แล้วก็ร้านค้าลึกลับ แล้วก็จะร้านค้าไอเทมจำกัด แล้วก็โปรโมชั่นเพชร แล้วก็ตั๋วสุ่มที่ขึ้นลานปกตินะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ สะสม ห้า ชิ้นกับ สาม ชิ้น อำแรกเป็นหมวกกำแพงเหล็กไปได้เลย ถ้าใครอยากได้กับดัก spy สะสมแลกเปลี่ยนนะ วัตถุดิบอัญเชิญ ห้า ชิ้นกับสมุดอัญเชิญลุ้น สาม ชิ้น อำแรกเป็นกับดัก spy ไปได้เลย ส่วนใครอยากได้หมีราชาโจรสลัดนะครับ เอาสมุดอัญเชิญกับ วัตถุดิบสีทอง สี่ ชิ้น อันนี้จะใช้ ห้า ชิ้นหมดเลยนะ เอามาแลกเป็นหมีราชาโจรสลัด ถ้าใครอยากได้ตุ๊กตาเนวมานา หาวัตถุดิบสีทอง สี่ ชิ้น เอามาแลกเป็นตุ๊กตาหมีเนวนา ถ้าใครอยากได้แกงแม่เหล็กคิกใต้นะ เอาสมุดอัญเชิญสีเงิน ห้า ชิ้นมาแลกนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้หมวกกำแพงเหล็กที่เป็น Black Edition เราต้องตามหาไออันนี้ อันนี้เนี่ยเป็นหลักฐานของสมุดอัญเชิญ เราสามารถหาได้จากตั๋วสุ่มฟรีเมียมทั่วไป แต่จะมีโอกาสออกได้ยากหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่เครื่องราง A ถึง S นะ แล้วก็แพ็กเกจสุดคุ้มนะครับ ในร้านค้าไอเทมจำกัด ส่วนถ้าใครอยากได้กับดักสปายก็เหมือนกันเลยนะ เอาอันนี้มาแลกนะ เอามาซื้อนะ ในร้านค้า เจ้าอันนี้นะ มีราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าอยากให้ซื้อไหม ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าหมวกกำแพงเหล็กเนี่ย อันเนี้ยผมลองใช้แล้วมันแทบจะไม่ออกเลย สู้หมวกอันนี้ไม่ได้ออกดี ออกดีกว่าอันนี้อีกนะ ไม่ต้องเสียตังค์หรอกนะครับ หรือถ้าใครอยากได้กับดักสปายเนี่ย ความสามารถก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย ความสามารถเท่ากัน เราไม่ต้องเสียตังค์หรอกนะครับ ตีไป สามสิบ บาทนั่นแหละ สีแดงสวยกว่าอีกนะครับ สำหรับผม ถ้าเราอยากให้มันดีขึ้น ก็อันนี้แหละสวยสุด อันนี้ไม่สวย สีดำไม่สวย ถ้าเป็นหมวกกำแพงเหล็กก็ว่าไปอย่าง อันนี้สวยนะครับ อ่า เว้นนี้แนะนำให้หาอะไร แนะนำนี่ครับ หมวกป้องกันนะครับ ถ้าใครมีหมวกป้องกันแล้ว มี มีเมียงอยู่ อ่า นี่เลย แนะนำใครมีมีเมียงหาอันนี้เลยครับ กับดักสปาย ถ้าใครมีไอลิงแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ไอลิง นาเดีย อันนี้เลย มีจนสลัดรออยู่ใช่ไหม หาอันนี้เลยครับ แต่ต้องมีแปลงยางนะ ถ้าไม่มีแปลงยางแนะนำแลกเป็นตุ๊กตาเนวนาดีกว่าครับ สำหรับคนไม่มีแปลงยางนะ อันนี้ อันนี้สำหรับคนมีแปลงยางนะครับ แล้วก็อันนี้ก็แนะนำสำหรับพระสุทน อ่า ใครเพิ่งปิดพระสุทนจากเว้นที่แล้วไป จอย อืม หรือว่าจะเป็นตัวที่สร้างแลนด์มาร์คเก่งๆนะครับ อย่างไว้มูฮุนนะครับ แล้วก็หมวกอันนี้ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้ออกดีกว่า ใช่ ซื้อแล้วออกไม่ดี อยากได้อันนี้มาก เพราะอันนี้ออกไม่ดี ไม่น่าหลงหลงตัวซื้อเลยครับ เว้นนี้มีเหมืองเพชรด้วยนะครับ เราก็จะได้รับเพชรทุกวันเลยแค่เข้ามาล็อกอิน แล้วก็ขุดขุดเพชรนะครับ ก็นี่นะ อย่าลืมล็อกอินให้ครบ เจ็ด วันนะครับ วันแรกเราก็จะได้ หนึ่งร้อย เพชรเลย นี่นะ แล้วก็อันนี้ สิบ เพชร อ่า นั่นไง เห็นไหมเดาถูกตลอด อ่า นี่นะครับ เป็น อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ ความสามารถนะ ก็ไม่ทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ รางวัลปิดอีเวนต์นะสำหรับคนที่มีหมวกกำแพงเหล็ก X บวกกับกับดักสปาย X บวกนะครับ รับไปเลยหนึ่งร้อยเพชรโหอีเวนต์นี้มีอีเวนต์รวมได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับ มีโกยเพชรวันจันทร์กับวันพุธเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เหมือนเพชรเปิดแล้ว อ่ะ เราไปดูกันครับ มีอีเวนต์รวมด้วย เราสามารถรวมได้อะไรปะ วิธีการรวมนะหลายคนไม่รู้นะครับ เอาเนี่ย อัพให้มันเป็นเจ็ดทั้งสองอันนะครับ เอาวัตถุดิบเนี่ยนะครับ อัพให้มันเป็นเจ็ดแบบเนี้ย แล้วก็มารวม เราก็จะมีโอกาสรวมได้ตามนี้เลยนะ สี่ชิ้นแรกไม่ดีนะ แต่รวมมีโอกาสได้แน่นอน แต่สี่ชิ้นหลังโอกาสยากครับ ปรับเปลี่ยนแชมเปี้ยนลีกใหม่ครับ เป็นโถน้ำผึ้ง A นะ อันนี้เราสามารถหาได้จากการชนะ ห้า ครั้ง และ เก้า ครั้งในโหมดโหมดแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นนะครับ อันนี้สะสมสองชิ้นแรก หนึ่งร้อย เพชร ห้า ชิ้นแรก ตั๋วสุ่มจี้ตามนี้นะเรามีของฟรีอยู่นะ เราจะลองมาสุ่มกันนะครับ มันควรจะไม่ยากเท่าไรหรอกมั้งอ่ะครับนี่ไปเสียงเพลงดังไปไหมอะลืมดูเลย ได้ยินเสียงไหมเนี่ย พูดมาตั้งนานแล้ว อ่ะ ตัวซุ่มแบบนี้จะไม่มีนะครับได้ไหม ไม่ได้ อีกตามเคยนะครับ หลังวันเปิดลูกบาศก์ปิ้ว ไม่ได้นะ มาต่อครับ เป็น เป็นอะไรล่ะ อ่ะ เป็นแผนที่ขุนทรัพย์สมบัติ โอ้ น่าจะปิดเยอะน่าดูเลยเนี่ยเบสเนี่ย สำหรับคนที่ทำนะ ก็น่าทำอยู่นะเวนเนี้ยจี้ดีๆทั้งนั้นเลย สองชิ้น หมวกป้องกันดีนะ แต่ว่าสายวิกก็ยังเยอะอยู่ ก็ต้องพึ่งหมวกสงกรานต์อยู่ ไม่จะได้สักชิ้นไหมนึกว่าจะออกมา ลูกบาศก์เพชรเยอะจัง เก็บไว้รออัปเดตครับ ลูกบาศก์เพชร จะเปิด อัปเดต วี เจ็ดสิบห้า ไหนล่ะ จะมาไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ยากอยู่เนี่ยเว้ยเนี่ย แหม เปิดของฟรีป่นไม่ยาก อืม ไหน มีหมดยัง ไม่ลูกบาศก์เพชรเยอะเนี่ย เออ มันได้เข้ามาดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปิ้ว อ่า มาแล้วครับ เป็น อันนี้สมุดอัญเชิญนะ ใช้กับทุกอันสะสม ห้าชิ้น แล้วก็ไม้กอล์ฟนะครับ ไม่มีครับ ทำไมเสียงยังค้างอยู่ล่ะ ลิโกะยังไม่ได้รับเลย ปล่อยทิ้งไปหมดละการ์ดพวกเนี้ย การ์ดฟรีไม่ค่อยจับมาเล่นเลยไม่รู้เป็นไร อ่ะ แล้วก็ ยี่สิบเก้า บาท อันนี้ ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำเลย ได้อันเดียว นะครับ อ่า วันนี้ผมอยากได้เป็นอัญเชิญสปริง เอ้ย สปริงเนอร์ อะไรวะ ชื่ออะไรวะ กับดักสปายนะครับ อันเนี้ยสีแดงๆ โอ้โห อันนี้แสงที่มันเอามาขายในนี้นี่ เอ้ย ที่มันมีให้หานี่ ไม่ค่อยมีแพ็คขายแล้วเนาะ สงสัยใบนี้จะง่ายนะครับ ทำไมไม่มีชื่อใครขึ้นเลย มา ถ้าสี่ร้อยปีกเนี่ย ถือว่าดีมาก เฮ้ย มาแล้ว อันนี้อะไร อัญเชิญธรรมดา ขออัญเชิญที่เป็น X ได้ไหม มีไหม ไม่มี มีไหม ไม่มี มีไหมครับ ไม่มี นั่นไง ไม่มีจริงด้วย เอ้ย อะไรนะ อะไรขึ้น อะไรขึ้น ภารกิจสามร้อยเพชรยังอยู่อีกเหรอ อ่ะ นี่มาไหม ไม่มา ดาวจีโน่ฉีกปาก ดาวจีโน่ไปฉีกปาก จี เอ็ม นะเนี่ย แบบเนี้ย มาเป็นสีอะไรเนี่ย สีเงินไม่เอาอันเนี้ย ไม่อยากได้เลย แล้วก็เป็นจีโน่ธรรมดา เอ้ยจี เกี่ยว ไม่ใช่ เดี๋ยว สมมติ สมมติอัญเชิญ จีโน่ เดี๋ยว โอเค โอเค ตั้งสติ ตั้งสติดีๆ ดีๆก่อน จีโน่ไม่เกี่ยว ไหน จริงด้วย หืม <coughs> จะลองอีกสัก ออกมาหน่อย ไม่ออก เอ ล้วนเลยเอามาทำไม มีอีเวนต์รวมด้วยเราไปลองรวมกัน อันนี้อะไรเนี่ย อัญเชิญธรรมดาเหรอ อ่ะ อัญเชิญธรรมดาไหม สีอะไร อัญเชิญธรรมดา ไอ้พวกนั้นมันเป็น A บวกใช่ไหม วัตถุดิบข้างหลัง เป็น A บวก โห ยิ่งยากไปใหญ่ มาสุ่มต่อ A มาอีกแล้ว ออกดีเกิน A มาไหม ไม่มา แล้ว มาสองอัน A เพื่ออะไร เอา A บวกมาบ้าง A บวก ไม่บวกเลย ไม่มา แล้วก็ สุ่มอย่างนี้ค้างสมัยค้างใช่ไหมเลย ไม่มา มา เอ บวกมาหน่อย ไม่มา เสียงมันคอกแคกคอกแคกด้วย ทำให้รู้สึกเหมือนค้างไปใหญ่นะ และเสียงแบบนี้ หงุดหงิดง่ายนะครับ ใครมาสุ่มในนี้ เอาจะมาไหมเนี่ยพ่อมึง ไม่มา เมาส์ก็จะพังแล้ว อืออืออือไม่มา ได้มาทั้งหมดกี่ชิ้นน่ะ แปดชิ้น รวมได้สี่คู่มา มารวมกัน เออ นี่ เออ เข้าไปนะครับ เราต้องอัพแบบนี้ ก็เอา B มาใส่เพื่อความคุ้ม โบ๊ะสองอะไรนะ ตั้งเจ็ดสิบเปอร์ แปดสิบเปอร์ไม่ค่อยจะออกเลย เอาไป มารวมกันครับ สองคู่พอค้าง ช้ากว่าจะรวมได้ ไม่ค้างอยู่นั่นแหละ เออ กาก เกลือ เออ ขอรองเท้าป้องกันได้ไหม ไม่ใช่มึง อืม ไม่ใช่ละ อันนี้ มั่วไปใหญ่หนีอีก อืม ทำไม อ่ะ เข้าไป ไป เอาอะไรดีดีๆมาหน่อยเนี่ย เสียไปพันเพชรเนี่ย โถถัง มาไม่เรา แต่มันล่า โห เอามาทำไมสามอันสี่อันแล้วเนี่ย อืม เว้นนี้ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็แนะนำให้ทำนะครับ ผมทำไปเลย เว้นนี้ ดีมาก เว้นนี้ควรทำ สำหรับใครยังไม่มีหมวกป้องกันเนี่ยทำเลย ทำเถอะ ทำเถอะ แนะนำ แต่ผมไม่ทำแล้ว ทำไปแล้วไง แค่นี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบายครับทุกคน